One, two, three, come on!
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆที่รักในการตกปลาทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมต้อมฟิชชิ่งครับ
สวัสดีครับผม มาวันนี้นามาที่ครับ หาเป็นปีแล้วครับ อันนี้ก็
6 เดือน 6 เดือน
6 เดือนครับนี่ก็ ผมกับทีมงานต้อมฟิชชิ่งนะครับ วันนี้กำลังทำเบ็ดอยู่ครับทำเรียบร้อยแล้วก็รอตกอย่างเดียวครับ ก็พี่นาขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
วันนี้เบ็ดที่นำมาวันนี้มี5คันนะครับผม นะท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามนะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมไปลุยกันเลยครับ นี่ฮะ สภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับผม มี
นี้เรียบร้อยแล้วครับผม ขอรู้นะครับ ขอเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับผมครับ ครับ
กำลังสวยๆเลย
ผม ขอเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อากาศ ไม่มีแดดแล้วครับผมวันนี้ เต็มใจด้วยครับผม
ดีหรือไม่ดี
ดีครับวันนี้ดีมากเลยครับผม ขอเป็นแรงใจด้วยนะครับ บอกผมสู้ทีมงานต้อมฟิชชิ่ง สู้ตลอดครับผม ไปครับ
จ่อยวัดอีกแล้วอ๋อไม่อยู่เว้ย ผ่านมั่วเลยทีนี้ โอ้
ดึงอย่างแรงเลย3ของตั้ม5ครับผม8หลังครับผมวันนี้ ลงได้แค่นี้ครับเพราะ คนตกกันเยอะแยะเลยครับวันนี้ ก็วันนี้อากาศเต็มใจครับ
ไม่ร้อนเนี่ย
ผมสู้ตลอด
<laughs> ดึงไปกี่ทีแล้ว ดึงไป 3 ทีแล้ว
ดึงไปทีเดียวครับ ก็เที่ยวที่2ก็มาอยู่ครับผม หลุดครับ ไว้ เดี๋ยวก็รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ดึงใหม่ครับผม แค่นี้ครับ
โอ้โห มืดตึบเลย
โอ้วันนี้ลมแรงมากเลยครับ โอ้ ลมแรงครับวันนี้ครับโอ้โห ยังไงพวกผมก็สู้อยู่ครับ ผม มาแล้วขนาดไหนพวกผมก็สู้ครับ ขอเป็นแรงใจด้วยนะครับผม ครับ
นะครับ
วันนี้โอ้โหฝนตกมากเลยครับ ก็รออยู่คนนะครับผม ให้หายตกก่อนครับเดี๋ยวก็เป็นเรือก่อครับผม
ฝนลม ฝนทั้งลมเลยนะ โอ้โห ตกหนักเลย ทิ้งเบ็ดไว้นู่นนะฮะ ข้างนอกนะ โอ้โห ลมแรงมากเลย
เดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเดี๋ยวก็ ลุยกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ พออยู่ครับ ลมมันแรงอยู่แต่ตอนนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่าผมลุยต่อครับทีมงานผมครับ ขอบคุณครับ
มาลุยกันต่อครับผม หลังจากที่ฝนหยุดตก
เอาละครับ ลุยแล้วครับผมบัดนี้ ฝนเสาตกแล้วครับลุยต่อแล้วครับเมื่อกี้ผมก็ทำหลุดไปตัวหนึ่งครับ ขอโทษทีครับเดี๋ยว เอาใหม่นะครับผม ขอ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สู้ครับผม โอ้ นี่ข่าวเขาแฉวะ ก็เพียงตกนะ
ตรงก็ไปตรงด้วยเหรอเนาะ เอาละอยู่มาละอยู่ตรงนี้ละ นี่ตรงกลาง
ก็เพียงตกอยู่นะว่ะ เอาไหม
ก็ตอดขึ้นเนาะ
ไม่หลอกป่ะ
ก่อนได้เปรียบ โอ้หลุดต่อย
สุด เสียดายใช่ไหม
ตายเลย
สุดเดียวแล้วผม
มันหลุดนี่ใกล้ๆนี่แม่งดิ้นแรงด้วยดิ
สุกหรือเปล่าสุกเปล่า
ตายเลยครับตายเลย
สุกหรือเปล่า
นานมาทีหลุดเฉยเลย เอาไปตั้ง งาแถววะ
เอา เจ้าตังดี
มาแล้วครับผม เหมือนตะเพียนตัวแรกเลยมาตอนบ่ายโมง
ครับ
นี่ครับผม
ครับผม
มาแล้วครับผม
ครับ
โอ้โห ห่างหายไปนานเลย
มาแล้วครับ
มันๆครับมันๆน้ำนิ่งด้วยผักตบ
มา ใหญ่ตัวนี้
ตกแล้วเอาละ โอ้โหวิ่งตัวใหญ่เลยวะ
มาครับได้เยอะครับผม
โอ้
ครับผม
มังใช้สวยเลยครับผม
นะครับ
โอ้โห
สุดยอดครับผม
สวยเลย เดี๋ยวครับผม น้ำเริ่มลงแล้วผักตบเริ่มไหลกลับแล้ว
เอาละครับตอนนี้กำลังปลากันยังกินไปนะครับ น้ำตีน้ำลงแล้วครับ ปักตบไหลกลับขึ้นแล้วครับผม
ไม่ต้องเอาเบ็ดหลบผักแล้วทีนี้
นี่เวลา ช่วงบ่ายๆบ่ายโมงนะครับผม ผมก็สู้ต่อไปครับ ทีมผม ต้อมฟิชชิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ขอบคุณครับ อยู่ป่ะ
หลุด
โอ้
โอ้ หลุดไปแล้ว มาแล้วครับผมโอ้โหตะเพียนใสสวยเลย
ในป่า
เฮ้ย หลุดไปแล้ววะ
โอ้ อยู่ลงน้ำบ่
เออ
โอเคครับ นี่ครับผมได้แล้วครับ ครับผม
ไม่เห็นแต่มือสิ
<laughs> นี่ครับผม โอเคครับผม นานๆทีครับผม
ตัวกระเปียกเลย มังใหญ่ครับผม โอ้ ฝ่ามือเลยตัวนี้ ยอดครับ บ่าย 3 โมงแล้ว ครึ่งหลังเป็นของผมนะจอยบอก
3 โมงแล้ว เอ้าทางไหนอ่ะ โอ้ตั้มตัวแย่ว่ะ ตัวแย่ว่ะ
ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่หรือถุง ถุงเลย
ผมว่ะ
<laughs>
นี่ไง
โอ้ย โอ้โห
นี่ไง นี่ครับได้แล้วครับผม ครับผม
แน่นอนวิ่งเร็วด้วย แล้วครับผม บังใช้สวยๆเลย ตีลงกินเลยฮะ สุดยอดครับผม มาแล้วครับผม
เออได้แล้วเหรอ
ตะเพียนน้อย
อะไรวะ
อยู่ป่ะ
เบาอะ ครับผม ได้แล้วครับ ครับผม ติดตามอีกนะครับกดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะครับผม อยู่บ่วะ
อยู่ป่ะ อ๋อ ลุ้นครับน้าจอย หลังจากที่ไม่ได้วัดมานาน
เบา
เบา สายเอ็นวิ่งอยู่นะ
น่าจะอยู่นะ
ยก ยก โอ้โห
ครับผม
กำมัง ตัวสวยเลยวะ
สวยเลยครับ อย่างได้ครับผมเนี่ย สวยครับผม ครับ สวยๆเลยครับผม
โอ้โหกำมังไซเบอร์เลอร์เลยวะ
กำลังเลยครับผม
เอ้าหลุดพอดี
ตกเลยครับ ครับผม4 ตัวแล้วครับผม ว้าว นานทีครับผม
โอ้กำมังไซส์สวยๆเลย
ยอดครับ อ๋อไปไหนอะ เราเยี่ยมเหมือนกันวะไปกลับยังไง
ใกล้หมดแล้ว
กลับไปแล้ววะ เอาไหม อยู่ปะ สวย
ก่อนกลับบ้านนะครับ
เอาเงี้ยมันก็กลับไปได้
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 แล้วน่าจะเป็นไม้สุดท้าย ทยอยเก็บของกันนะครับผม ผลงานวันนี้ ขุดตัวใหญ่ไม่เจอเลยฮะ
โอ้โห
อะไร
ศพไปไหน
อะไร
ปลาศพขึ้นเมื่อกี้บุ๊บโอ้โห
น้าจอยบอกปลาขึ้นนะ เอาคันแดงคันแดงคันแดงตาจอยคันแดงเร็วเร็วเร็ว
ไหนล่ะ เงียบ
น่าอยู่นะ อยู่เลยมั้ง
จ่อยไหมล่ะ
ตัวใหญ่เมื่อกี้มันกินเบ็ดคันแดงเมื่อกี้
ไปสู่ถึงที่มั้ง เดี๋ยวมันพักก่อน เพราะมันดึงเบ็ด ก็คือตรงนั้นบุ๊บอู้แหงเติบตัวนี้ ไง
ใส่วัด
นี่ครับผม ครับนี่ครับ กลับมาครับผม แต่ก่อนกลับแล้วครับ
โดนคู่เลยครับผม กระมังโหไซส์สวยๆเลย ตัวใหญ่เลย สุดยอดครับผม โดนอีกแล้วครับ
เดี๋ยวที่ไหนวะ
ไม่อยู่เว้ย
ไม่อยู่ป่ะ
โอ้น่าใจน่าใจ
เจ้าป่ะ
ครับผม ก่อนกลับครับจัดรัวๆเลย กำมังไซส์สวยๆงั้นเลย ครับผม นี่ก็ได้เก็บของกันหมดแล้วนะ น่าจะ6 โมงแล้ว วันนี้ก็ เป็นอีกวันที่สนุกนะครับผม เดี๋ยวมาดูปลาที่เราได้กันวันนี้ครับผม ได้ถึง 20 <laughs> ตัวป่ะ
ลานี่ ครับ ที่ได้วันนี้ มาสายครับผม แต่แค่นี้ครับ ตัวใหญ่ไม่ได้ครับวันนี้
พอได้อยู่นะ
พอได้อยู่ครับ
กำมังไซส์สวยๆเยอะอยู่
ครับผม ครับ
ปลากระมังตะเพียน
วันนี้มาล้วนแผ่นครับผม
ครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ต้อง จบคลิปเป็นแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้ว เป็นเวลา6 โมงแล้วตอนนี้ นะท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ลาเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ